เจโดนเตะ
เป็นเพื่อน
แล้วป้าหายไปไหนอะ
เอามาโอ้ยเทคสอง
ลุงกับป้า
นั่นไง
จำเต็มชื่อตัวเอง
นามสกุลไปไหนอะน้องนามสกุลอยู่ไหน
เอาไหมเอาไหม
ชื่อยาวจัง แกล้งหนู
เยี่ยม
รหัสอะไร รหัส
ถ้าถ้าถ้าจำตัวครับ
รหัสเองเองรหัสพูดยัง
ครับ
รหัส
ทำไม
รหัสพูดหลัง
พูดแล้วเหรอ
เหรอ
มันเด็กมันพูดเบา
สี่ ฮิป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 โป ตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายชอบทาชิมิชิมิ
แรงแรงแรง
ฮิป
อีกรอบอีกรอบหนึ่งฮิปฮิปแรงแรง
ฮิปฮิปโป ตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายชอบทาชิมิชิมิชอบทาชิมิ
โอเคโอเค